มากินหอยโข่ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดตำเอง กับผักสดๆ รอบสวนกันครับ หอยโข่งกับหน่อไม้บงหวาน สดๆ มาเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้มีแมงกินด้วย เห็นไหม บอกแล้ว มันไม่เป็นไร มันไม่เป็นสารพิษ <laughs> มา นั่งเลย อื้อหือ เมนูกับแกล้มจริงๆ วันนี้ นะ เอาแบบหัวใหญ่ๆ เลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นหอยโข่งนะ ผมเห็นไข่มันละ ตาไม่มี แล้วแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรามา อื้อหือ ยั่วๆ ฮะ แบบพริกตำไม่ต้องแหลก อื้อหือ กึดมาก อื้อหือ แมงกิน <laughs> แสดงว่าคนก็กินได้ <laughs> หอยโข่งกับถั่วฝักยาวของป้าเล็ก <laughs> ป้าเล็กยังไม่ได้กินเลยมั้ยฮะ <laughs> เพิ่งปลูกใหม่ ป้า ข้อยขอกินถั่วฝักยาวได้เด้อ <laughs> ถือว่าเป็นการขอแล้ว มา โอ้ย เมนูถูกใจของใครหลายคน ใครชอบเหมือนผมก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ โอ้ย เกือบไป เกือบไป มา ดับเบิลแท็บเลย <laughs> เผื่อป้าเล็กหัวหนึ่ง <laughs> กึดมาก ป้าเล็กก็คงอร่อยเหมือนกัน <laughs> ไป หอยโข่งกับผักอีเลิศข้างร่องน้ำ มา เพื่อนๆ นะครับ อยากจะให้ผมทานเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ บางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะฮะ มา ให้เพื่อนๆ คอมเมนต์มาได้เลย สอง ขออนุญาตสามเลยแล้วกัน ดับเบิลแท็บ มา นี่ โอ้โห อ่ะ นี่นี่นี่ ฝนตกใหม่ๆ ไม่ต้องล้าง <laughs> หนึ่ง สอง สอง สองก่อนแล้วกัน อ่ะ มา ฮาชาบาลา อื้อหือ กึกกึก ขอสักโบกนะ ใหญ่ๆ เฮ้ย ดับเครื่อง